สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม ด้านหน้าเรานี้จะเป็นกุฏิบูรพาจารย์นะคะ ของวัดเขื่องกลางนะคะ ที่สร้างขึ้นในวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 ค่ะ โอ้โห มูลค่าในการจัดสร้างประมาณ 5 ล้านกว่าเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบบ้านเรือนไทยเรือนไม้เนาะมาเห็นก็จะถูกใจเลยแหละ นะคะ ด้านล่างนี้ก็จะมีเกวียนนะคะ เคยเห็นเกวียนไหมคะ อันนี้ก็คือเกวียนที่เขาได้บริจาคมานะคะ คุณพ่อมิ่งประมวลพงษ์และลูกหลานนะคะ ให้ไว้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ นะคะ สวยงามมากเลย น่าจะสร้างใหม่ไหม นะคะ เมื่อก่อนคนไทยเราเนาะในการขนส่งนะคะ ยังไม่มีรถเราก็จะใช้ตัวเกวียนเนี่ยค่ะ ดูขนาดของไม้นะคะ แล้วก็ความทนทาน หนาเพลาล้อกลางนะคะ ตัวนี้จะเป็นเรือนในการนั่งประชุม นะคะ ในการนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมสาธุ นะคะ ของเรา อุบาสกอุบาสิกาแล้วก็ พระสงฆ์ สามเณรด้วยนะคะ ก็จะมีการจัดวางเรียงในส่วนของโต๊ะเก้าอี้นะคะสำหรับการฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยค่ะ เป็นไม้หมดเลยค่ะ ทั้งหลัง